แม่โบคะน้องอายุ2เดือน22วันกินนมแม่ไม่ถ่ายมา4วันแล้วแม่ มีเลือดออกมานิดเดียวเองนะคะผายลมมีกลิ่นส่วนมากจะฉี่นะคะแต่น้องก็อารมณ์ดีปกติดีไม่งอแงแบบนี้ปกติดีไหมคะเดี๋ยวพบกันคลิปนี้ก่อนดูคลิปนะคะกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะเพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็ก TikTok โบ Nurse Kids LINE Nurse Kids กดแล้วเดี๋ยวไปฟังพร้อมกันเลยค่ะไปเลยสวัสดีค่ะวันนี้พบกับแม่โบนะสุภาพรเรียงหาพยาบาลวิชาชีพค่ะก่อนอื่นรู้ก่อนน้องเด็กเนาะที่อายุตั้งแต่1เดือนนะคะหรือว่าบางคนก็2เดือนขึ้นไปนะคะด้วยที่ลำไส้ของลูกนะคะทำงานได้ดีมากขึ้นก็เลยสามารถที่จะดูดซึมเอาสารอาหารนะคะไม่ว่าจะเป็นในนมแม่นะคะหรือว่านมผงนะคะไปใช้ในการเจริญเติบโตนะคะได้ดีมากขึ้นลูกก็เลยจะไม่ค่อยเหลือกากนะคะในลำไส้ของเขานะคะก็เลยจะทำให้เขาเนี่ยค่ะไม่ได้ถ่ายทุกวันนะคะเนาะโดยเฉพาะในน้องเด็กที่กินนมแม่นะคะและในนมแม่คือย่อยง่ายมากลูกกินเข้าไปปุ๊บนะคะสารอาหารที่น้องกินได้รับเข้าไปนะคะเอาไปใช้ประโยชน์ได้หมดเลยแทบจะไม่เหลือกากเลยนะคะลูกก็เลยจะฟ้องอาการออกมานะก็คือว่าไม่ได้ถ่ายทุกวันและสูงสุดคือไม่ถ่ายสูงสุดคือ20วันนะคะโดยที่อาการของลูกยังคงปกติดีกินได้หลับได้สบายดีนะคะท้องนิ่มดีผายลมมีกลิ่นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือทุกอย่างโดยรวมคือแบบดีหมดเลยถ้าในกรณีแบบนี้เราก็จะเรียกว่าน้องอาการปกตินะคะ แต่เราเนี่ยสามารถช่วยน้องได้นะคะโดยการที่1นะคะให้ลูกค่ะดูดนมแม่โดยเฉพาะนมแม่ส่วนหน้าก็คือนมแม่ที่ไหลออกมาจากนมแม่ช่วงแรกๆค่ะมันจะเป็นนมแม่สีใสๆเนาะเราจะเรียกว่านมแม่ส่วนหน้าน้ำนมส่วนนี้นะคะจะประกอบไปด้วยน้ำตาลแลคโตสเนาะจะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายถ้าลูกกินนมแม่ส่วนหน้าเยอะนะคะเนาะก็จะช่วยทำให้ลูกค่ะกระตุ้นการขับถ่ายได้นะคะเนาะกับ2คือคุณแม่ค่ะตัวคุณแม่เองนะไปกินผักผลไม้นะคะพรุนผักที่แบบ มีกากใยสีเขียวนะคะในปริมาณที่เพิ่มมากขึ้นไม่ว่าคุณแม่กินอะไรนะคะก็จะมีการส่งผ่านให้น้องก็จะช่วยเรื่องการขับถ่ายน้องอีกแรงหนึ่งด้วยนะคะ3คือนวดท้องให้ลูกเป็นรูปตัวยูคว่ำนะคะแม่โบเคยทำคลิปลงให้แล้วนะคะเนาะอันที่3อันที่4นะคะก็คือว่าทำท่าเข่าชิดพุงนะคะเอาเข่าลูกนะคะไปชิดพุงนับ1 2 3 4 5 6 7 9 10แล้วก็ปล่อยออกนะแล้วก็ทำท่าปั่นจักรยานในอากาศนะคะเหล่านี้ก็คือมีคลิปให้หมดแล้วคุณแม่สามารถเข้าไปดูได้นะคะหรือว่า search ไปที่ช่อง YouTube ก็จะเจอนะคะเนาะเหล่านี้ค่ะก็จะช่วยกระตุ้นนะคะการขับถ่ายของลูกได้แล้วก็อีกอันนึงนะคะก็คือการกวนก้นไม่ใช่สวนก้นนะไม่ใช่สวนก้นนะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหมอไม่ได้แนะนำให้สวนก้นไม่แนะนำให้สวนก้นนะแต่ว่าเราสามารถที่จะกวนก้นได้ กวนก้นก็คือเราจะใช้ cotton bud เนาะจุ่มกับในส่วนของ วาสลีนนะคะให้มันหล่อลื่นจากนั้นยกขาลุกขึ้นสองข้างนะคะเนาะแล้วก็เอาในส่วนของตัว cotton bud ที่จุ่มกับวาสลีนนะคะไปเขี่ยๆนะคะตรงรูก้นของลูกนะคะเนาะเราจะเห็นว่ารูทวารของลูกนะคะมีการแบบขมิบเข้าขมิบออกนะคะเราอาจจะแย่เข้าไปนิดนึงหมุนปลั่นนิดนึงนิดนึงนิดนึงนะคะเนาะประมาณสัก 2-3 นาทีนะคะเอาที่ลูกแบบโอเคนะคะจากนั้นแล้วก็เอาออกนะคะเนาะวิธีการนี้ก็จะแบบช่วยกระตุ้นนะคะทำให้ลำไส้ของลูกเนี่ย ถ่ายได้นะคะเนาะแต่ว่าไม่ต้องทำบ่อยนะคะเนาะอันนี้ก็คือเป็นวิธีทั้งหมดเลยนะคะที่จะช่วยให้ลูกของคุณแม่เนี่ยค่ะขับถ่ายได้แต่ว่าเอาจริงเลยก็คืออย่างที่บอกถ้าเด็กที่กินนมแม่ถ้าอายุ1เดือนหรือว่า2เดือนขึ้นไปนะคะลำไส้ดูดซึมสารอาหารไปใช้ประโยชน์ได้นะคะก็เลยจะไม่ถ่ายสูงสุดใน20วันโดยที่อาการเนี่ยปกติดีทั้งหมดเลยนะคะถ้าในกรณีแบบนี้ไม่ต้องกังวลผายลมอาจจะมีกลิ่นบ้างเพราะว่าไม่ได้ถ่ายทุกวันเนาะถ่ายออกมานี่คือจะปริมาณเยอะมากนะคะแล้วลักษณะก็คือจะแบบนิ่มๆนิดหนึ่งนะคะแล้วก็อาจจะมีแบบกลิ่นเหม็นเปรี้ยวนิดหน่อยอย่างเงี้ยได้นะคะเนาะ ถ้าในกรณีแบบนี้ก็ไม่ต้องน่ากังวลอะไรใดๆนะคะเนาะอ่ะตอบให้คุณแม่แล้วเห็นว่ามีประโยชน์กดแชร์แบ่งปันให้ผู้อื่นด้วยนะคะเนาะแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าหากมีคำถามทิ้งไว้ได้ใต้คลิปจะเข้ามาอ่านและตอบให้วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ